โอเคครับมาต่อกันดีกว่า เอาไว้ การการมึงมึงวิ่งอ้อมมึงวิ่งอ้อมตรงนี้เว้ยมีมีวิ่งอ้อมนี่วิ่งอ้อม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราจะยิงมันมันตกกุญแจวิ่งหนีไม่ได้
ไม่ใช่หมายถึงไม่ไม่ยิงมันไงยิงมันอย่าไปทางนั้นทางนั้นมันทางตัน
เออ
เอ๊ะ
มาดิวะพี่เรื่อย
ไอ้เหี้ยลาวลาวทีไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย สะใจเหรอ เจอกูไปแล้วอีกรอบ ไอ้เหี้ยลาวทีไอ้สัตว์ ส่วนปืนกูยังอยู่ วิ่งก่อนกูวิ่งก่อนไม่อยู่แล้ว โดนหมด
โอ้โห สึกใช้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวลบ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  การเดี๋ยวกูไปช่วยมันนึง การเฮ้ยโดนโดนอะไร ไอ้เลือดอยู่ไหนวะ
โดนโดนโดนคนโดนคน
เลือดอยู่ไหนวะ
เรื่อยอยู่ข้างหลัง อยู่เราอยู่เรา
โอเคโอเค โดดโดดไปดิเฮ้ย
ยิงไปสองถังแล้ว
โอเคสวย เดี๋ยวถังข้างหน้าบอก สวย ปาระเบิดปาระเบิดก่อน เอาเฮียกันเฮ้ยเฮ้ยการการการเฮ้ยเฮียปาโดนเพื่อนไอ้ห่า
บอกก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขา
โทษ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 ไอ้เฮีย
มันร้อนแรงจริงเลย
โดน damage ปะโดน damage ปะโดนกูโดน
โดนโดนโดน
ไอ้เฮียโทษโทษโทษไอ้สัตว์ มันต้องกดค้างไงวะเนี่ยเฮ้ยมันมาหากูมาหากูเฮีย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  จะไม่ตาย กูไม่ตายกูจะไม่ตายสัตว์กูบอกเลย เฮ้ยถังตรงนี้ถังนี้ถังนี้กูล่อมาแล้วกัน
ถอยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเดี๋ยวยิงให้
ไม่ได้ได้กูวิ่งก่อน ยังยัง เออ มันล้มป่ะมันล้มป่ะ
ใช่ใช่มันล้ม
ไปไปเตะมันไปเตะมัน เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ววิ่งก่อนวิ่งก่อน มากูแล้วมากูแล้ว ถังหมดแล้วป่ะนะ
น่าจะหมดแล้ว
อีเอ้ย กระสุนลูกซองเก็บก่อนลูก ตามมาหามึงแล้ว
เหลือไอ้ถังไฟฟ้าเหลือไอ้ถังไฟฟ้า
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยิงกูอ้อมอ้อม
อย่าขึ้นไปข้างบนอย่าขึ้นไปข้างบน
โอเคกูรู้กูรู้ ยิงถังยิงถัง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ปาระเบิดไม่ได้เลยเว้ย
โยนเราโยนเรา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเออโดนผีไล่โดนผีไล่
มันมาเรื่อยๆว่ะลูกกระจอกอะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิ
ยิงเรื่อยดิ ลูกซองมีไว้ทำไม
ไหนอะอยู่ไหน
อี พี สอง
อยู่ไหนล่ะ
อยู่นี่
อ๋อเจอละ เอ้ยมันมันมันมึนอยู่ไหมเนี่ย เอ้ยมาแล้วมาแล้ว เอ๊ะ
เอาไอ้นายหาย
นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไอ้เหี้ยมากูเว้ย อุ้ยเกือบโดนไอ้เหี้ย ไปการมั้งหลังกันมั้งหลังกัน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยลูกจอกแม่งโคตรเกะกะเลย เอ๊ะตั้งหลักได้ละ
เชี่ยถึกเกินเอ้ยเปิด reload ต่อหน้ามัน
ไอ้การไอ้การ
กูโดน
ยังยัง
โอ้โหหลบ
โอ้ยเกือบโดนนี่
หลบหลบ
เชี่ยเกือบไปแล้วมึง วิ่งอยู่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 
เอายาดิเอายามาดิ
เฮ้ยมันเฮ้ยมาทางนี้เหรอมาทางนี้เหรอกันวิ่งเลย ไอ้เหี้ยมาทางนี้เหรอไอ้ห่าเอ้ยมาทางนี้ไม่บอกกูเลย เพิ่งมาด้วยกู เห็นแล้ววิ่ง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 ก่อน ระเบิดกูหมดยังวะเดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยระเบิดมีลูกมีลูก
ขว้างเลยครับ
ฟังไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาใกล้เกิน กิฟคืออะไรวะการระเบิดประกันเอาไป
เราไม่ขว้างวะ
ไปแล้ว ไปให้มันกว้างแล้วกัน ปาไม่โดนเดี๋ยวกูปาโดนมึงอีกเหี้ย เฮ้ยลูกซอง
เต็มเท้า กอกด้วยสไน เอ้ย
เฮ้ยเหี้ยมาแล้วมาแล้วพ่อกู กันถอยกัน
แตก
ตายเหรอ
มันลุกเปล่าวะ
ไอ้การนึกว่ามันมันลุกว่ะไอ้การเดี๋ยวดูดูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันลุกเลยเราต้องไป
วิ่งดิรออะไรล่ะ
เออว่ะวิ่งดิ การวิ่งเปิดประตูวะอันนั้นอะ
อ่ะดูดูอยู่มันจะลุกเปล่า
ว่าลุก ประตูมีประตูตรงนี้
มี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 ประตู
ชุดคีย์ใช่ไม่ใช่กด F ประตูกันประตูแล้ว ฮัลโหล
โอ้ผ่าน
ของของ โอ้ เพชร
ช่วยกันเก็บหน่อยวะ
การเปิดประตูลูก
แป๊บนึงเก็บของอยู่
เดี๋ยวค่อยเก็บรีบมาแล้ว โอ้ย เฮีย โอ้ยผ่านแล้วที แม่งเอ้ย แม่งกูว่าเลื่อยแม่งน่ากลัวสุดแล้วจริง <laughs> ทำเอาเสียวได้นะครับผม เกมอะไรเหรอครับ Resident Evil ครับผมภาคห้า โอ้โห เอาซะไม่ทันตั้งตัวเลย เข้าไปเข้าไป กิน herb เก็บแล้วกัน
อืม
โอ้เดี๋ยวผสมผสมกัน combine
อืม
เอา combine ไงนั่นไม่ได้เหรอเต็มแล้วเฮ้ยกันกูกูเอาป่ะเอาป่ะ
เฮ้ยนี่อีกาดรอปตังค์
ฮัลโหล เฮ้ยยิงไกลได้เหรอ อย่างนี้ก็มีประโยชน์แล้วสิ กูนึกว่ายิงเล่น แต่ยิงตรงนู้นกูว่าไม่น่าได้กัน
เอาเฮ้ยหายไปเลย
กูตรงนู้นกูไม่น่าได้ตังค์
เออ
เกมอะไรเหรอพี่ Resident Evil ครับ โอ้โหไอไอที่ขับฮอป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ กองกำลังเสริมเราไปหมดละ อะไรวะอีทาจิปะ
<laughs> ไม่ใช่ เหี้ยเออก็คล้ายๆอยู่ <laughs> ก็ได้อยู่ เฮ้ยอะไรอะไรใครขับรถแล้วมาเร็วเฮ้ย โอ้เดี๋ยว
เฮ้ยใส่แว่นเด็กแว้นนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ย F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 
กูเต
ไอ้การ
ไอ้นายกดไม่ทันเหรอ
เฮ้ยกูหรือว่ากูกดไม่ทันวะ มึงมึงกด
เราไม่มีอะไรให้กด
อะไร
เออ
ไอ้เหี้ยกูละกูละไอ้นี่กูละ ไอ้เหี้ยใครอย่าไปรู้ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยจบแล้วกูละกูกูละไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วกูเสือกไม่ตายคือแล้ว โอ้ย ไอ้เกมมึง แกล้งกูยิบหายเลย
<laughs>
ปวดหัว
เด็กแว้นเนี่ย
เด็กแว้นทำกูตายไอ้เหี้ย
เนี่ย
นี่กด นี่มันต้องอย่างนี้ไอ้เหี้ยเออ เอาให้กูโดนแทนไอ้เหี้ย
มีให้กดปุ่มเดียวเหรอ่ะ
เฮ้ยการ เออโอ้โหไม่มีกดอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
เคส โชว์ความหล่อไปหนึ่งดอก
โอ้โหมาเต็มเลยเหี้ย โอ้โหแม่งกินปากไม่ใช่เรื่องตลก มาเด็กแว้นเลยวะ เอ็นเค โอ้โห กดไลค์กดไลค์กดไลค์ เฮ้ยเอดีเอดีเหี้ย โอ้ยเกือบกดไม่ทันไอ้เหี้ย เฮ้ยมี sniper ว่ะ เออโอ้ โอ้ เงี้ยว sniper elite กระสุนหมดเหี้ยเวแล้ว โอ้ยนึกว่าต้องกดเหี้ยอะไร <laughs> มาพวกเรามาแล้วโอ้ย แม่งมี Quick Time Event ด้วยเหี้ย
Man, am I glad to see you guys.
Delta Team Captain Stone.
Chris Redfield.
Sheva.
Thanks, Josh. I owe you one.
You guys know each other.
I trained under Josh. He taught me everything I know.
ไม่เหมือนคนสองคนนี้รู้จักกัน
Sheva became little sister of the team. Now, Sheva, you must continue your search for Irving. According to the data we retrieved from Lavaltine,
<coughs> ตายเลย <laughs>
I believe he has moved on to the mining area. There's more info inside.
มาไม่ทันตั้งตัว
We'll follow after taking care of business here. And keep your radio handy just in case.
Thanks, Josh.
เสียบ iPhone iPhone ครับผม เฮ้ย นี่มัน จิววันท้ายนี่หว่า
Jill.
อันนี้ภาคอะไรวะ ภาคแรกเหรอ
Chris, are you all right?
This picture, it's...
เมื่อกี้เวสเกอร์
อืมเวสเกอร์ใช่
Ah, forget it. It's nothing.
ที่แว่นดำ
Let's move out.
โอเค จบแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว chapter สองจบแล้วใช่ไหม โอเค ไอ้ชี้กูได้ อี บี ไอ้โย แม่งเอ้ย เดทเอ้ย กูตายสี่เฮ้ยมึงตาย เอ้ย ตายเท่ากันนะ ตายเท่ากันเลยวะ โอเค
สกอร์ตายมันนับเท่ากันมั้ง
เอาล่ะล่ะงั้นโอเคครับ ไว้เท่านี้ก่อนนะ part นี้ โอเค สวัสดี
สั้นสั้นไปเปล่า
สวัสดีครับ เฮ้ย ต่อเลยเหรอ ต่อเลยเหรอ เอ้ยต่อต่อเลยก็ได้เออ
ต่อไปก็ได้หมายถึง part part เมื่อกี้สั้นสั้นไปเปล่า part เมื่อกี้
เอา part เมื่อกี้นะ
เออ
ไม่น่าสั้นนะกูว่าได้อยู่อะ โอเคไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า จะได้ลงง่ายๆนะครับผม โอเค เจอกันครับ